อันนี้แผลที่สี่เดือนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับสวัสดีค่ะโอเควันนี้มา
ค่ะ
follow up เรื่องจมูกเนาะ
ค่ะ
นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยวันนี้ครบ
สี่เดือน
เอ่อสี่เดือนแล้วนะครับนี่เป็นไงบ้างครับอาการ
ปกติเลยค่ะใช้ชีวิตให้ขึ้น
ปกติดี ง่ายขึ้น
สวยขึ้น
<laughs> เอ่อขอบคุณตวงปกติทำงานอะไรเอ่ย
ทำธุรกิจที่บ้านค่ะ
ทำธุรกิจที่บ้านโอเคทำไมถึงอยากมาทำจมูกล่ะครับ
อยากหน้ามีมิติขึ้นเห็นคนทำแล้วสวยขึ้นอยากเลยอยากทำ
เหรอ ใครแนะนำมาอาจารย์ตอนนั้น
ดูดูตามไอจีค่ะ
อ๋อศึกษาเองโดยบังเอิญเหรอครับ
ค่ะ เห็นคนนิวเคลียร์
อ๋อคุณนิวเคลียร์อ๋อโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ก็คือสี่เดือนแล้วเราใช้หลักหูสองข้างนะครับทำแบบ open นะเดี๋ยวเงยหน้าดูดูแผลนะครับคนก็ถามอาจารย์เยอะนะว่าเอ๊ะแผลเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราจะได้มาดูอันนี้แผลที่สี่เดือนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย นะครับอ่านี่ก็คือแนวแผลเห็นไหมครับจริงๆวันนี้มัน เลือนไปเยอะแล้วนะ รอยแดงนี่หายไปเยอะมากแล้วแทบจะมองไม่เห็นละในที่สุดแผลตรงนี้ปกติจะไม่เห็นเลยนะครับคือเราสามารถที่
มันจะค่อยๆเริ่มจางจาง
จางจนไม่เห็นเลยใช่ใช่ไม่ไม่อาจจะมีความบวมนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็คือถือว่าดีแล้วทรงเริ่มเพรียวขึ้นแต่ว่าจุดที่เข้าที่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ราวๆสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนนะครับสำหรับเคสทำจมูกใหม่ถ้าเคสแก้ก็ปีนึง
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเนาะเคสนี้ก็สวยดีค่ะก็เออเดี๋ยวดูใบหูนิดนึงก็ได้ครับ นี่จะเห็นว่าใบหูก็เป็นรูปทรงปกติเลยมีอาการผิดปกติอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ชาไหมมีอะไรปัญหาไม่เลยเนาะ
ไม่ค่ะ ปกติ
ปกติเลย แล้ว feedback คนรอบข้างเป็นไงบ้างครับ
อ่ามีคนมาถามว่าทำที่ไหน
เหรอ
สวยแบบไม่ไม่เวอร์สวยแบบโอเคเข้ากับหน้า
เรื่องนั้นเลยธรรมชาติดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ก็ตรงใจเนาะนะครับอาจารย์จะนัดอีกรอบหนึ่งมาดูกันอีกทีนะครับเมื่อหน้าเจอกันอีก
ใช่
take care ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ